สวัสดีครับอาจารย์ผมศึกษานาย tanachat srithongtim รหัส 531062038ครับจะมาทำชิ้นงานสปริงครับผม ในคำสั่งสเก็ตนะครับผมก็เลือกใช้คำสั่งสเก็ต ก็สร้างเป็นวงกลมออกมาแล้วครับผม กำหนดขนาดนะครับ diameter
ถ้ามันเปิดเป็นอาสาสมัคร โอเค
28นะครับ จากนั้นก็ออกจากคำสั่งสเก็ตครับผมต่อมาก็จะทำการ สร้างลายนะผมไปที่คำสั่งใช้คำสั่ง curve นะผมแล้วก็ไปที่คำสั่ง spiral ครับผมแล้วก็คือเลือก insert นะครับเอาใหม่ curve helix spiral นะครับผม ก็มา เริ่มต้นครับเริ่มก็คือจะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยออกมาจากจุดเริ่มต้นเราคลิกไปเมื่อกี้นะครับวงกลม แล้วก็มาเลือกเลือกชนิดแต่ชนิดแล้วนี่ก็คือเลือกความสูง นี่คือมุมเริ่มต้นครับเราเริ่มต้นที่มุมศูนย์นะครับผม ก็เราได้มาเช่นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นขนาดอย่างนี้นะครับผมก็คือทั้งหมด70ครับระยะที่14ครับผม ต่อมาใช้คำสั่ง plane นะครับผมก็กด plane นะมันจะเป็น plane ที่ตั้งฉากผมใช้กด shift แล้วกดจุดนะครับตรงนี้ ครับสเก็ตบน plane ครับเราจะเลือกใช้คำสั่งสเก็ตวงกลมนะที่จุดที่เราคลิกไว้นะครับผมก็คือเหมือนกับการสร้างพื้นผิวเนื้องานของสปริงนะครับผม กำหนด diameter ครับ เป็น diameter สปริง diameter 5นะครับ ผมก็เลือก select ต่อมา ก็ ตั้งไว้ที่เป็นการตั้งพิกัดไว้ที่ตำแหน่ง 00 ให้มันอยู่บน coordinate ของเราครับมันจะได้อยู่จุดตรงกันกับ จุดของ spiral นะครับ เอาใหม่ครับผมก็ใช้คำสั่งออกจากคำสั่งสเก็ตก่อนนะครับผม แล้วก็ใช้คำสั่ง sweep ครับผม ก็เหมือนเดิมครับเหมือนงานที่แล้วผมก็คือเลือกหน้าตัด sweep ผมก็เลือกไปแล้วต่อมาก็เลือกระยะเส้นทางครับผ่านในการ sweep ก็คือตัว spiral มันก็ออกมาเป็นรูปร่างสปริงอย่างนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วครับผมชิ้นงานสปริงของเรา ทีนี้ก็ทำการทำฐานนะเพราะถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆมันจะจริงชิ้นงานจริงๆมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็ต้องทำฐานให้มัน ด้วยนะครับผม ครับสร้าง center line ขึ้นมานะครับ ครับคำสั่ง revolve นะครับ ก็เป็น one direction นะครับคำสั่งเลยมุมเท่าไหร่นะครับ ครับผม ก็เป็นแค่การดึงพื้นผิวธรรมดาผมให้สปริงของเรา มีพื้นที่ด้านล่างครับผมเป็นแนวระนาบจะได้ตั้งได้ ครับผมก็กดคำสั่งครับผม เหมือนกันครับทำเหมือนอันแรกครับผม สร้าง center line ออกมานะครับ จากนั้นก็ไปที่คำสั่งเหมือนเดิมครับ revolve นะครับ ก็เลือกมุมที่จะ revolve ไปนะครับผม ครับ 90 องศา ยังไม่หมดครับทำต่ออีกรอบนะครับ กะไปเรื่อยๆนะครับ